ได้ข่าวขึ้นบ้านใหม่บ่บัดที่นี่เนาะ
โอ้ย
เออเพิ่นบอกเราบ่เพิ่นบอกเราบ่เยอะ
ขึ้นขึ้นบ้านไม่สิเอาหยังชูหมู่กิน
ขึ้นเฮือนใหม่
บ่ฮู้
อืม
ฉันหาเห็ดปวกไว้แกงเด้อ
โอ้ยมันบ่มี
อันนั้นเอาแนวมันยากบ่บ่กินซีน เห็ดปวกเนาะอาหารบ้านเฮา
เก่งหน่อไม้ก็ได้ไปหน่อไม้ไรขึ้นเฮือนนี่มือขึ้นเฮือนนี่
น้องใหม่ก็ยังยากเนาะน้อง
อ่า
แต่ฉันกินขวดไม่กี่โลจ้ะ
เตี้ยบ่มีน้อง
<laughs> หาเนี่ยมันยากมือขึ้นเฮือนพี่น้องเป็นยังอะนะ
เราหาแนวยาก นิ้ว
เอ
นิ้วมักลัง
เป็นนิ้ว
อ
แม่น
เคยดัง
อืมผ่าตัดบ่ได้
เออ
ผ่าตัดก็ตายบ่ผ่าตัดก็ตายเลือด
อือ
เอา
ตกโครง
เอา
เป็นยังไงมัน
เฮ็ดได้มีแต่ว่าหากินบ้านกินยาไปซื่อๆมี
อืม
แสดงว่าบ่มีทางเลือกนะ
เงินเลย แม่น
จังเลยเนาะ
เนาะ
ฟ้ากระตายบ่ฟ้ากระตาย
แม่นนิ้วมันอยู่น้ำหอมน้ำกระโตมาขลังเลยอยู่ในน่ะ
นิ้วนิ้วมาแค่ดัง
เออ
หักเจ็บ
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ย ฮะเปิดฟ้าขึ้นมาในบัดนี้อยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าลำลาเซโปนพี่น้องเนาะเนาะ อ่าสวรรณเขตพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังไดก็ต้องขอกราบทักทายสบายดี กับพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนนะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พบเจอกันเนาะอ่าอยู่ทางบ้านดงนะครับเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าตรงๆบ่แสนตรงๆ อ่า เนาะ อ่าระวังแวนเจ้าเด้อ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อ่ามันสิเอ่อตุยรถเจ้าเลยนี่ เฮ้ยจ้ะ อ่า อ่าเอ้ยจ้าจ้าจ้าโอเคไป ได้ได้ได้ ไปเอ่อเอามาเก้าให้เจ้า หวัดเสียวหน่อยนึง <laughs> โดยโดยโดยสบายดีสบายดีใช่แล้วผู้ได้จับกล้องให้บ่แสนเพิ่น เอ้า เอ่อพี่น้องเนาะ พระอาจารย์เนาะมาหาทั้งด้านบ้านเฮือนซ่านน้องเตี้ยเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่ามีข่าวดีขึ้นบ้านเฮือนซ่านใหม่บ่เนาะ อ้าโธ่ โอ้ อือหือ
น้องวุฒิไทยก็ได้น้องวุฒิก็ได้นะ
อืมเป็นสาวแล้วเนาะบัดนี้
เลยใหญ่แล้ว
โดยสบายดีน้องเตี้ย
นี่ฮะแมวเพิ่นตัวนี้นะค่ะกากะเลตัวนี้
โดยสบายดี
มองหมอกนี่
อืมจึงไหนบัดนี้ได้ข่าวขึ้นบ้านใหม่บ่บัดที่นี่เนาะ
โอ้ย เลย
เออเพิ่นบอกเราบ่เพิ่นบอกเราบ่
ยังยัง
ยังอยู่
ขึ้นขึ้นบ้านไม่สิเอาหยังชูหมู่กิน
ขึ้นเทือนใหม่
บ่ฮู้
อืม
ฉันหาเห็ดปวกไว้แกงเด้อ
โอ้ยมันบ่มี
อันนั้นเอาแนวมันยากบ่บ่กินซีนเห็ดปวกเนาะอาหารบ้านเฮา
เก่งหน่อไม้ก็ได้ไปหน่อไม้ไรขึ้นเทือนนี่มือขึ้นเทือนนี่
น้องใหม่ก็ยังยากเนาะน้องเตี้ย
ฉันกินขวบไม่กี่ร้อยจ้ะ
<laughs> หาเนี่ยมันยากมือขึ้นเทือนพี่น้องเนาะ
หัวก้อนน่ะ
มันเป็นไปได้ยากเลยได้อัน
โอ้บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
ไม่เอาหรอก ฮะ
อ่า
เอาไป
<laughs>
ไงมันสิคำก่อน
ในคำแน่เนาะ อ่าตัวพระอาจารย์มันได้อย่างดีมาต้อนน้องเตี้ยมื้อนี้ ฮะ
ได้อ่ะทับทิมมึงเนี่ยแดงเกลือไว้อยู่นี่
โอ้
เอาคืองามแท้มานี่ฮะ
เลย
สิไปเที่ยวงานบ่นี่ เออสิไปทางไหนล่ะ
สบายดีป้าลุงบ่ได้
สบายดีเพิ่นให้ดู
เนาะ
อ่าเป็นแผนเด้อบ่จีเด้อ
เออแผนนะเนาะ
ลอยไป
แผนจากชีพนะฮะ เออ
นี่ก็จังหวัดให้กินอยู่บ่นี่
มีหยังน่ะน้องเตี้ยทั้งนั้น จับปั๊บเด็กดงเสือเมื่อตอนลูกข่อยเชย เออเรียบร้อยน้องเตี้ย
ไปเรียนบ่
ไป
ไปได้อีกคนสองสามมื้อ
เอา
พ่อได้ไดล่ะ ลองลองลองไป
ก่อนให้เบิ่งดู นะ เนาะ
พ่อนมันต้องมืออ่อนเป็นผู้หญิงนะ
บ่ได้ใส่มือใส่ตีน
ฮะ เอา
พ่อนไปได้ปะ
พ่อไม่ได้ใช่สิ เดี๋ยว
ลองลองลอง
เต้น
เต้นเต้นแล้วท่าน
บาสรุปบ่
เฮ็ดให้เบิ่งก่อนนะจักหน่อย
ลองเบิ่งดู
จำจำบ่กล้าเฮ็ดนี่บ่แม่นน้องเตี้ยได้นี่
ลองลองมาเลย
ลองลอง
ย่างน้องเตี้ยลองเบิ่ง ลองนี่นี่ขึ้นนี่เลยนี่ขึ้นนี่เลย เอาเลย
เป็นคนที่
เอาเอาตบมือตบมือตบมือให้แน่ตบมือให้แน่
เสียงว่าเพลงนี่ได
โอ้ยเนาะ
เสียงว่าเพลงนี่ได
สาวจำปอง
โอ้บาสรุป
มาสรุป
น่าจะเป็นบาสรุป
เอ๊ะมายั่วกินน้ำน้องเตี้ยเพิ่นนี่
สบายดีสบายดี
ยั่วได้ใดก็ให้กิน
น้องเพิ่นแม่นกำลัง
ยังรวมทั้งนี่เห็นกระเจ้ากินแล้วนี่
เออเรียบร้อย
ยังมาน้ำลังกันนี่
แซ่บแท้นี่
ได้แต่นั่งนี่
นั่งเผาแต่ยังไม่ได้กินเลยเนาะ
เจ้าเจ้าย่างกินน้องเพิ่นได้
เออ
โอ้ตัวนี้มันอยาก
บ่ติดใจได้ก่อนกะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้มันอยาก
เอาเลย
มันหวาน
เอา
แซ่บได้นี่
อือหือ
หนะโอเชน
เบิดแล้วดิ
เป็นยังไงผมรู้สึกเจ้า
แซ่บ
น้องเพิ่นน่ะ แซ่บเนาะ
เอ้ยใหม่ยังนี่
ยังหูอยู่
กันแนวนอกกันนอกได้จ้ะ
ว้าว
บูคือกัน
ทีม
คนกับบ่ฮู้เนาะ
แทบทิม
ทับทิม
ครับที่
บ่เคยกินเบื่อแล้วน้องเตี้ย
โอ้โหว่าซื่อๆสิ
มีมีมีแต่มันเป็นแข่งกระดานครับ
น้อย น้อย
อืม
น้อย
อันตัว
บ้านเฮาเป็นดีดี
ตัวนี้เขาฉีดยา
เออ
ตัวนั้นเฮาบ่ได้ฉีดธรรมชาติมันก็สิแข็งกระดาน
เสืองามแท้หมดนี่
เออ
เป็นเป็นละเป็นเป็น
คนตัวน้อยซั่นแน่น่ะ
เอาเอาไปเบิ่งห้องน้ำใหม่น่ะ
ยัง
น้องเตี้ยท่านได้ออกแต่มีตู้ออกไป
มาเบิ่ง
ออกแล้ว
เป็นอะไรงามอยู่ป่ะ
หอยก็งามในห้องน้ำเนาะ
<laughs>
มันก็งามคักแล้วเนาะ
ใช้บริการได้
ยัง
เออ
ยังไม่เปิดให้บริการ
ใช้บริการนะ
เปิดน้ำยังคือบ่ได้มีอันนั้นบ่
หืม
บ่ได้มีวังใช้น้ำบ่
มาไป
ได้น้ำ
เอาก็ได้เหมือนกัน
เปื้อน
ใช้น้ำนะ
ส่วนลายมีใช้น้ำจะเปื้อน
บ่ต้องก้อนมันสิ
เพาะยาก
บ่ต้องก้อนหรอกใช้น้ำนะ
มันหอม
มันหอมหมดเลย
แคบเนาะ
แม่น
มีแต่เอาชื่อทางมาใช้แล้ว
ออกไปเจินขี้ดินเด้แปลว่าเพิ่นขุดขึ้นนะแต่เจินให้มันเพียงนี่
กว้าง
เลยออกไปเจินว่าหั่น
เนาะบ่เสีย
พอเพิ่น
ข่อยคิดว่าเจ้าชิมได้เอง
เนาะ
จะกิน
กินดีวะนี่
กินดีๆได้ก่อน
เพิ่นน่ะเฮ็ดบ่ได้ประตูน้องเตี้ยน่ะหาก็มาแต่หาหมอ
เป็นหยัง
เป็นยังอะนะ
นิ้ว
เออ
ลังแม่น
กระดัง
อืมผ่าตัดบ่ได้ผ่าตัดก็ตายบ่ผ่าตัดก็ตาย
เอ้า
ตกโคง
เอา
เป็นยังไงมัน
เฮ็ดได้มีแต่ว่าหากินบ้านกินยาไปซื่อๆ
อืม
แสดงว่าบ่มีทางเลือกนะ
แม่น
เนาะ
เนาะ
ฟากระตายบ่ฟากระตาย
แม่นนิ้วมันอยู่น้ำหอมน้ำกระโตมาขลังเลยอยู่ในน่ะ
เออ
แต่เขาบ่มีมาให้หลังเขาก็ว่าตาย
หากเจ็บได้
บ่มันเจ็บอยู่แต่ว่าคันตัดออกแล้วก็บ่ตายคือเก่า
แม่นบ่ครับแม่น
บ่ที่ว่าไปไปหาเพิ่นเพิ่นว่าว่าคำปาดกระตายบ่ปาดกระตายเลือดมันบ่ได้หยุดเลยเพิ่นว่า
เอ้า
อืม
เอ้าแม่น
ไปกวด
หมอเพิ่นว่า
อยู่ไหน
นี่เด้น้ำดาวเวียดนี่เด้
อืมเขาก็ต้องกวดบางรายหมอ
ไปหลายบ่อน
ไปแล้วหลายบ่อนแล้วบัดนี้เราเมื่อยแห้งอันแม่นเมื่อยน้ำหยังไผจับ
อืม
มันขึ้นแล้วก็เจ็บเด้ไปเมื่อซื่อนั่นเด้ที่ว่าเงินนั้น
ไผหยัง
บ่แสนมามอบให้ล้านนั่นแหละ
เอ็กซเรย์เพิ่น
เลย
ไผไผไผตรวจพุ่นนะ
เอาตรวจน้ำนี่ได้ดาวจีนนะนี่บางทีอันนุสาวนี่เด้
คือว่าไฟฟ้าเฮานี่นะ
ไผผ่านแล้วเราว่าว่าเข้าไปใหญ่ซี่เด็กกะเอาละให้เรานอนลง
บ่แซน
อืม
เรานอนกับมือคัดงอนแหละเพิ่นก็เอาตูดมากะกวบรถเราวะ
อืม
อย่าติงเด้อเพิ่นว่าคะแม่นว่าอันจักอันเพิ่งเติบนั่นพอดีตายใจขาดทหารเลย
โอ้
มันแห้งแล้วว่านะออกมาพอดีเราก็ตกเตียงเลย
อืม
เอามันแห้งไม่ได้เอาได้ออกมานั่งบ่ท่านได้โดนจำบะเซนเขามานี่ก็เข้าไปเอ็กซเรย์บางไม่อีก
อืม
ช่องบ้อนนะฮะเอ็กซเรย์นะ
ว่าคือกัน
อืม
ก็ว่าคือกันว่านี่คือกันว่า
เอา
บ่ตายเจ็บไปบ่นะ
โอ้ยก็ดีแล้วบ่ตายแค่ตู้แล้ว
ได้ตัวเราตัด
อยู่ยืนน้ำน้องเตี้ยกะ
ถึงสองทางแล้วอยู่ได้อีกหกเจ็ดปี
โดยแห้งดีแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าก็กินน้ำน้อยลงแล้วก็พยายามเอ่อ
เฮาเฮาบ่เฮ็ดเวียกหนัก
การอยู่การกิน
เฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้อีกเนาะ
เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดออกไปเจินขี้ดินบ้านนี่ก็นั่งเบิ่งเมียซื่อบ่ได้เฮ็ดมีแต่เมียเฮ็ดผู้เดียว
คือคือบ่มีมาไข่ลังกับบ่ตายง่ายปานนั้นดอกแต่ว่ามันทำมันมันหาเฮ็ดเวียกหลายบ่ได้
เมื่อยแน่เนาะ
บ่ได้ มันเมื่อยกูเมื่อยนี่ก็ยังชามือชาตีนเด้
เพราะว่ามัน
อาจารย์ไม่
คุมื้อนี้มันใส่หมักฝรั่งเนาะหมักฝรั่งทำงาน
เลย เพิ่นว่าอาศัยหมากขลังนั่นเพิ่นว่าพาทำงานเพิ่น
แม่น
อืม
แต่คนหมากขลังหน่วยเดียวก็มันก็พอซำนั่นแหละเพิ่น
ก็เฮ็ดงานบ่ได้เต็มที่
เลยแต่มันชากลางคืนเนี่ยอากาศเย็นแห้งเจ็บ
อืม
เจ้าอยู่บ้านน้องเตี้ยเนาะ
แซ่บ
เจ็บเราว่าบ่ได้อยู่ไปเช้าลองเธอเล่าจนลุกย่าง
อืม
ย่างเอาได้สะมันก็รุดพ้นเราอ่ะนอนอยู่กับที่เฮ็ดนิ่งๆนี่แห้ง เจ็บเราว่าก็บีบเข้าบีบเข้านี่
นายบ้านอยู่บ้านนะเราเป็นเหนียวอยู่ไตคือกันอยู่มาไกลหลัง
เลย
มันนี่
มันบ่แตกมันยากเนาะ
ตอนนี้เราก็เอาหากมักนัด
เตะมันยุ่งมันยากอ่ะแต่ว่าถือว่าไปขายหลักสามสองพันแปด
โอ้มันแห้งบ่
มันแห้งได้ของลูกสาวเพิ่นเอาไปขายเมื่อนั้น
หากเอียง
ได้เงินห้าแสนมันเจ็ดศอก
กินก็ออก แต่ว่าหลักๆเลยคือหากมักนัดเนี่ยบ่มีหากอะ
เลย
เอาใจมันน่ะมันต้มกิน
เลยมีแบบว่าเอาแต่อย่างเดียวบ่
อย่างเดียวก็ได้
เลย
เฉพาะหากมักนัด
เฉพาะหากมักนัดก็ได้โต๊ะเอาเอาทีละกำเนี่ยมาต้มให้หมอกิน
เลย
กินแค่น้ำนึงครับ
อืมบ่กินแค่กินยังมื้อเช้ายังมื้อแลงซำนั้นน่ะ
ธรรมดาเนาะแต่ว่าบ่ได้ฮ้อนนะนะ
แล้วก็ครับมักนาวสีบ่
เออมันก็
เห็นเห็น
มันก็ค่อย
มักนาวสี
แต่เรากินหวานนี่เราว่าบ่อยากกินกินนั่นบ่ได้ซ้ำหมออันเต้ากาหนึงอะตาเรานั่นจกก็บ่ถึงจนรุ่นปิ้นเลยตาน่ะ
เออ
เอามันแพ้เด้แพ้มา
เราอยู่ไสล่ะเดี๋ยว
เราย่างขึ้นเทิงพุ่นตะกี้ว่าเราจะไปซื้อปลา
เนาะ
นี่ก็พอถ้ากินแล้วแล้วก็
อีว่าสิไปซื้อปลาได้คือเรา
วันนี้ว่ามันหน่อยลงหน่อยลงมันก็หลุดออกมาหลุดออกมามันบัดนี้ก็จังมันหลุดออกมามันจะมาฆ่าถือทอเหี่ยว
เลย
อืม
บัดนี้เหี่ยวบ่ออกแล้วจะไปหาหมอ
ขายให้เพิ่นเบิ่งดูลูก
ไปเบิ่งด้วย
ใครอ่านชูเพิ่นพังดู
อ่านอยู่ข้างเด้อ
อ่านบ่ได้ดอกมันเป็นโถ
ไปเบิ่งห้องน้ำจักเทียไปล่ะแล้วไป
น้องเตี้ยท่านได้ไป
อืม
แม่ตู้ไปแล้ว ไปเจอนะนั่นแหละเจอ
ไปเจอ
ที่ดินนะ
มิดบักใหญ่ๆนึงเนาะ
อืม
อันนี้บ่
แม่น
ใช่
ยุคให้เพิ่นเบิ่ง
อืมอันนี้บ่หน่วยนี้บ่
เลย
โดย
โตนึงอ่ะโตบางๆโตขางทั้งนั้นนั่นบ่มีมากลังแล้วนะเอาออกแล้ว มีกลังมือเดียว
เออ
โอ้
โยมแม่อยู่บ้านเพิ่นก็เป็นนิ่วคือกันนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นไปพาออกแล้ววันอาทิตย์ว่าหั่น
ถ้าออกคำสองหน่วยเพิ่นก็ว่าได้
อืม
อันนี้มันหน่วยเดียวแหละว่าให้อยู่พักผ่อนไปเพิ่นว่า
โอ้
หากินบ้านกินยาไป
คำว่าสองหน่วยน่ะ
สิเอาออกอันหนึงได้ ตัวสองอันเพิ่นว่าสิว่าเอายาฆ่า
มีหน่วยเดียว
เลย
เลยบอกบอกว่าอัน
บ่กล้า
บ่กล้าเสี่ยง
ปาดแหละบ่อยากกล้าเสี่ยงมันเลือดสิตกโค้งเพิ่นบอก
เออ
ก็บอกอันนี่ได้บางมันบางบางเพิ่นตัดเลยเลยแหละ
อืม
โอ้ใหญ่ตัดน้ำมันในสวรรค์หั่นเด้
โดยโดย
พากันไปเมื่อนั้นนะ
เออ
ไปแต่เช้าจนค่ำเพื่อกดเลือด
โดย
อ่านได้ไปเตี่ยเลยเนาะอ่านออกไป
น้องเตี้ยยังบ่ได้ดอก
อ่าน
ตัวตัวเรานี่บ่
เบิ่งนะสิอ่านให้ฟังเบิ่งเด้ออืมเบิ่งอ่านสิอ่านอันนี้ให้ฟังนี่มันหยังนี่
<laughs>
ตรวจพยาธิทั่วไปปิ้นตัวพยาธิ
หาค่ายาแพง
ภายในทั่วไปตรวจเช็คสุขภาพ
มีฮักมาแต่ประเทศนอก
เอโกหามิติ
พอดีเบิดสองล้าน
โอเอเอโกเอโคเนาะเอโคหามิติเอ
โฮมเมียนเด้
เขาเรียกเอโกเนาะเขาเขียนเอโก
เพื่อปัวพญานะ
เอโกเอโกหัวใจเอโกช่องคลอดเอโก
ไปกวดมาเห็นแล้วละไห้
อืม
จะไห้ยังไห้และยันตายแล้วว่า
โดย
เข้าก็บ่อยากว่านี่ ยันตายป้าลาน
ช่องหูดังข้อ
คิดหลายบัดนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นอันนี้รายการเดียวเพิ่นเพิ่นกวดเนาะ
เป็นห่วงน้ำลานกันยังน้อยแน่แล้วมันบ่มีไผเด้
อายุรเขาเป็นหมออยู่บ้านเขาเอิ้นว่าหมออายุรกรรม
เลย
อะไรอยู่น้องเตี้ย โอ้ย
บอกเลขก็เชื่อ เออหัดอ่านหัดอ่าน
เก่งปัญญา
อ่านได้เนาะ
สามปีหน้าแล้วน้องเตี้ย
กอหยังกอหยัง กอหยัง
กอสอง
บ่กอหยังกอสะ
กอหยัง
กอ กอไก่คือกอกา
อู้บ่
กอไก่บ่กอไก่ขอขวด
แม่นบ่
เห็นบ่ ข้อหยังคือ ข้อ
กอควาย
ข้อกล้วย
งองัว
ข้อข้อกล้วยง้องัวจอจอก ไล่ไล่บ่ได้อ่ะฮะ
สอเสือ
มันบ่ทันฮอดจอจอกแล้วอีหยังอีก
จอจอ
ซ้อหยัง
ซอสร้าง
ซ้อสร้างอีหยังอีก
มันกะกายแล้วสอเสือ
ฮะ
สอเสือกายแล้ว
บ่ทันฮอดบ่แม่นบ่
กายแล้ว
ไกล
จอจานแล้วก็ซ้อสร้างบ่แม่นบ่
บ่บ่มีจอจาน
จอจอก
อืม
จอจอ
จอจอกแล้วยังอีก
จอกมาทางอื่นเนาะ
จอจอกก็ซ้อสร้าง
อ่าจ้ะ มื้อนี้ก็ถือว่า <coughs> เดินทางมาทางนี้เนาะ ก็มีข่าวดีนำพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเนาะ อ่าเข้าพี่น้องเอ้ย อ่า ตัว มีเขามีไข่พี่น้องเนาะถือว่าหลายอย่างเนาะ เออมาฝากมาต้อนเนาะทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าตัว หักหลายหักหลายเนาะ
จำเต็ม
ฮะจังไดมาจากเชปูนได้ยังบ่จิตเจ้า
เอาโอเคไปสั่งมาค้าไม่นี่
เออ
คลิปไปสั่ง
ได้ยังเจ้า
เด้จะเจ้าได้ยัง
บ่ได้ยังข่อย
ก็ได้ได้เนาะ
เออหนูวาย
บ่ดีแล้วว่าบ่สิบ่ได้บ่เป็น
บ่บ่เป็นหยัง หนูวายเฮ็ดบุตร ปุ้ยเป็นแบบไดนี่แบบไดนี่เพิ่นขายแบบได
มันก็มีคนละตัวบ่ก็ว่าตากับเจ้าเนี่ยเจ้าบอก
อืมกินตุละ
เออเนาะเพิ่นใส่กับ ได้
อันนี้เจ้าต้องใช้สูตรเด้อ บ่ต้องเผาต้มน้ำลวกเอา
ต้มน้ำบ่
เออคันเผาแล้วมันสิแตก
เจ้ามีเทียนเศษเทียนหลายต้มปอกข้าวช่อยได้ เทียนนะเคยเห็นป่ะ ต้มเทียนให้มันเปื่อยๆเอาหนูจุ่มจุ่มโอ้ยลอก
ลอกเลย
คือชิ้นหมูนี่
เออได้หวายได้หยังข้างแน่เนาะเจ้าเนาะ
หักหักอันนี้น่ะคือต้มน้ำร้อนลวกเอาบ่
ต้มฮ้อนลวกเอาคันเผา
เผาในย่านขี้ตะโลดมันแตก
เผาแล้วแตกตุ้ยด้วยอ่ะนะ
ຊີ້ນນີ້ຍັງບໍ່ເປື່ອຍ.
แม่นแต่
ยังบ่เน่าแต่ว่าขี้ตะโลดนี่มันเปื่อย
แม่นต้องต้มเหรอ
เวลาเฮาซั่วมันจะมีกิน
โอ้เธอ
กลัวเดี๋ยวไอ้คนคุ้มคือเก่านะเนาะ
อันนี้เห็น
อ้าวพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งโอเยดเองคือจะขอตัวล่ำลาพาจากละเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยน้ำเวลาเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ทั้งโอเยดเองขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะเอาเจ้าสบายดีพี่น้องสบายดี